สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Me De Channel สำหรับคลิปนี้จะวางเป็นสูตรสองตัวล่างแบบสี่ชุด ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้นะคะ อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวล่างแบบสี่ชุดเลยนะคะ ท่านผู้ชม สูตรไหนที่เข้านะคะ อาจารย์ก็จะมาทำให้ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ หวยสัญจรก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะทราบเป็นอย่างดีว่ามันออกเลขอะไรนะคะ เราก็มาเรียนต่อนะคะสำหรับคนที่สนใจจะเรียนสูตรก็เรียนต่อไปนะคะ คนไหนที่เหนื่อยแล้วแล้วก็สู้ไม่ไหวก็ต้องพักบ้างนะคะท่านผู้ชมนะ อา อาจารย์จะมีนะคะ สองสูตรเลยก็มีสูตร A กับสูตร B นี่นะเป็นสูตรเก่าที่มาตามต่อเลยนะคะท่านผู้ชม สูตร A เราจะใช้พันคูณด้วยสองบวกหน่วยบนคูณสองบวกหน่วยล่างบวกแปดคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะบวกกับห้า ส่วนสูตร B เราจะใช้แสนนะคะคูณด้วยสองบวกหมื่นบวกพันบวกหน่วยล่างคูณสองบวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกห้านะคะ ทั้งสองสูตรนี้บวกด้วยเลขตัวแทนทั้งคู่เลยนะคะ เรามาเริ่มดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดแรกนี้ตั้งออกที่หกหนึ่งนะคะเราก็ย้อนไปงวดเดียวนะคะ เราจะใช้หลักพันนะคะเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเอามาคูณกับสองนะคะสองหนึ่งเป็นสอง แล้วก็หน่วยบนเลขเจ็ดนะคะเจ็ดสองก็เป็นสิบสี่ หน่วยล่างเลขสอง แล้วก็บวกกับแปดคงที่นะคะเราก็เอา สองสี่เป็น หก หกบวกสองเป็นแปด แปดกับแปดบวกกันก็เป็นสิบหกตัวแรกได้เลขหกบวกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ดนะก็ได้หกกับหนึ่งนะสูตร B เราก็ใช้หลักแสนให้เป็น เอ่อ เป็นเลขสามนะคะหลักแสนเลขสาม สามคูณสองก็เป็นหกใส่หกไว้หลักหมื่นเลขหก เอ่อหลักพันเลขหนึ่ง หน่วยล่างก็คือเลขสองนะคะ เอาสองคูณกับสองเป็นเลขสี่นะคะสอง สองเป็นสี่แล้วก็บวกกับสี่คงที่ หกกับหกบวกกันเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็เป็นหกนะก็ได้เลขเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็สลับตำแหน่งกันเฉยๆเราก็จับไขว้คู่กัน เราก็จะได้หกหนึ่ง หกหก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหก ออกมาที่หกหนึ่งนะคะก็มาที่ตัวตรงงวดที่หนึ่งงวดแรกนะคะที่เป็นตัวอย่าง ต่อมางวดที่สอง เรามาดูที่สูตร A ก่อนนะคะตรงหกหนึ่ง หลักพันคือเลขหนึ่งนะคะเอาหนึ่งคูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสอง ใส่เลขสองไว้แล้วก็บวกกับหน่วยบนเลขเจ็ด เจ็ดสองก็เป็นสิบสี่นะคะใส่เลขสี่ต่อมาหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็บวกกับแปดคงที่ สองกับสี่นี่ก็เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกับแปดบวกกันเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบ ส่วนสูตร B เราก็ใช้แสนที่เป็นเลขเก้านะคะเก้าคูณกับสองก็เป็นสิบแปดหลักหมื่นก็คือเลขแปดหลักพันเลขหนึ่งบวกหน่วยล่างเลขหนึ่งคูณกับสองนะคะสองหนึ่งเป็นสอง บวกกับสี่คงที่แปดกับแปดบวกกันเป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าและเก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามเอาสามบวกกับห้าก็เป็นแปดนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์แปดออกมาที่ห้าสามค่ะเป็นงวดที่สอง ต่อมาดูงวดที่สามเลยนะคะ งวดที่สาม ตรงห้าสาม หลักพันเลขศูนย์ ศูนย์คูณกับสองก็ได้ศูนย์หน่วยบนเลขห้า ห้าคูณสองก็เป็นสิบใส่ศูนย์ไว้บวกหน่วยล่างเลขสามนะคะบวกแปดคงที่สามกับแปดบวกกันก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็คือหกได้หนึ่งกับหกต่อไปสูตร B หลักแสนเลขหก หกคูณกับสองก็เป็นสิบสอง หมื่นเลข หมื่น หมื่น อ่ะ หมื่นก็เลขสองนะคะท่านผู้ชม หมื่นเลขสอง แล้วก็หลักพันเลขศูนย์ หน่วยล่างเลขสาม สามเอาคูณกับสอง สามสองเป็นหกนะคะก็ใส่เลขหกไว้บวกกับสี่คงที่ สองสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบหมดไปแล้วนะคะเหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาเลยสี่บวกห้าเป็นเก้านะคะแล้วก็จัดเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่แล้วก็หกเก้าออกมาที่หนึ่งสี่นะคะเป็นสามงวดนะคะตรงทั้งสามงวดเลยต่อมาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ก็สูตร A ตรงสี่สอง สี่สองนะคะที่เราจะออกสี่สองแล้วก็ดูหน้าที่ออกหนึ่งสี่ กับ หลักพันก่อนเลยนะคะเริ่มต้น ตรงนี้นะคะหลักพันก็คือเลขหกนะคะหกคูณกับสอง หกสองก็เป็นสิบสองอาจารย์ก็เขียนเลขสองไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็บวกกับหน่วยบนเลขสี่ สี่สองเป็นแปดหน่วยล่างเลขสี่แล้วก็บวกกับแปดคงที่สองแปดเป็นสิบ สี่กับแปดก็เป็นสิบสองได้สองบวกห้าเป็นเจ็ดนี่นะคะ ต่อไปสูตร B แสนก็คือเลข เลขสี่นะคะสี่คูณสองเป็นแปด สี่สองเป็นแปดตัวแรกต่อมาหลักหมื่นเลขสาม หลักพันเลขหก หน่วยล่างเลขสี่นะคะสี่คูณกับสองก็เป็นแปดบวกกับสี่คงที่อ่ะ แล้วก็ทำการบวกกันแปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้า ห้าบวกกับสี่ก็เป็นเก้าเลขเก้าบวกห้าคงที่นะคะก็เป็นสี่ ก็จัดคู่เป็นสองเก้า สองสี่ เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่นะก็ออกมาตรงสี่สองนะคะสำหรับ งวดที่สี่นี้จะออกมาเป็นตัวกลับนะคะ มาดูงวดที่ห้าเลยนะคะ สูตรนี้อาจารย์วางให้ไปงวดที่แล้วนะคะใครได้ชมนะคะอยู่ใน คลิปที่เท่าไหร่นะคะคลิปกลางๆเนี่ยนะคะนะต่อมานะเรามาดูสูตร A ก่อนเลยนะคะเราใช้พัน พันก็คือเลขหกนะคะ หกคูณกับสองเป็นสิบสอง ใส่เลขสองไว้แล้วก็บวกกับหน่วยบน หน่วยบนเลขสี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่นะคะท่านผู้ชม ตรงสี่สอง เราจะใช้หลักพัน พันก็คือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งคูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสอง หน่วยบนเลขสามนะคะสามสองเป็นหก แล้วก็หน่วยล่างเลขสอง แล้วก็บวกกับแปดคงที่ สองก็หกก็เป็นแปด แปดกับสองก็เป็นสิบหมดไปเลยนะคะแล้วเอาแปดตัวนี้ยกมาตั้ง แปดบวกกับห้าก็เป็นสิบสามนะคะเลขตัวแทนกันนะคะแปดกับสามต่อมาดูที่สูตร B นะคะหลักแสนเลขสาม สามสองเป็นหกนะคะหลักหมื่น เลขสาม หลักพันเลขหนึ่ง หน่วยล่างเลขสอง สองคูณสองเป็นสี่แล้วก็บวกกับสี่คงที่ หกสามหนึ่งนี่ก็เป็นสิบพอดีนะคะแล้วก็เอาสี่กับสี่บวกกันเป็นแปด แปดบวกกับห้าก็เป็นสิบสามอ่ะได้คู่นี้เลยนะคะท่านผู้ชมก็จับคู่เป็นแปดแปด แปดสาม สามแปดแล้วก็สามสามมันก็ออกมาคู่แปดสามนะคะซึ่งสำหรับสูตรนี้นะคะเมื่องวดที่แล้วค่ะ เออมี เอฟ ซี รายงานอาจารย์มาว่าแปดนี้ดับมาที่สายแข็งนะคะสายแข็งแต่ว่าเอาไม่อยู่นะคะท่านผู้ชมเราก็เลยพลาดโอกาสไปนะคะพอเราไม่ได้ใช้เลขแปดนะคะอาจารย์ก็เอาไป จับกับตัววิ่งนะคะที่เป็นเลขหกแล้วแต้มก็แต้มเก้าได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์ก็จับไปให้เป็นสามหกหกสามนะคะท่านผู้ชมนะเออ แต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์ก็รายงานไปว่าถ้าใครไม่ชอบสามหกนะคะก็เอาสามตัวนี้ที่เป็นเลขวิ่งที่อาจารย์ให้ของงวดที่แล้วไปจับกับเลขคู่ก็ได้นะคะก็จะมีสามศูนย์ อ่า สามสอง สามสี่ สามหกนะคะแล้วก็สามแปดนะคะถ้าใครไม่สนใจตัว ตัวดับนะคะนะ ดับสายแข็งนะคะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยเลขแปดนะคะ สรุปว่าหลุดมานะคะอ่าไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ได้ ว่าอะไรนะคะมันที่มันหลุดก็คิดซะว่ามันไม่ใช่ดวงของเราก็แล้วกันนะเราก็อย่าไปใส่ใจนะคะมันผ่านมาแล้วนะ เราก็ใครที่ยังมีใจรักในการเสี่ยงโชคอยู่ก็ต้องสู้ต่อนะคะท่านผู้ชมเราก็ไปหาเพราะอาจารย์ก็ให้ไปแค่ชุดเดียวเองนะคะล่างเมื่องวดที่แล้วให้แค่สามหกหกสามชุดเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ให้หลายชุดนะให้ชุดเดียวไปเลยงวดที่แล้วนะคะข้างบนสามตัวอาจารย์ก็ให้ไปชุดเดียวถ้ามาก็ดีนะคะไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะก็หาใหม่นะคะก็ว่าการที่เราจะได้รับโชคนี้หรือว่าการเสี่ยงโชคนี้ใครที่มีโชคนั้นก็คือเขามีดวงที่จะถูกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะท่านผู้ชมมันก็ยากอยู่นะแต่ก็ เราก็มีความพยายามนะคะดีกว่าที่เราไม่มีวิธีการว่าเราจะใช้วิธีไหนในการเสี่ยงโชคนะคะเพราะว่าเลขถ้าเราเสี่ยงเลขล่างนี่ก็หนึ่งร้อยชุดพอดีเลยนะคะท่านผู้ชมหนึ่งในหนึ่งร้อยชุดนะคะอาจารย์จัดไปให้ก็แค่ สามหกหกสามชุดเดียวเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้นี่นะคะอาจารย์บอกทุกครั้งนะคะว่าสูตรนั้นมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะเราก็ไม่ทราบว่าไอ้มันเข้าในสูตรนี้งวดนี้แล้วมันจะไปต่อไหมอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบได้จริงๆนะคะเพราะว่าถ้ามันเข้าเราก็ทำต่อเพียงแต่เราคิดว่าถ้าตัวไหนมันซ้ำๆกันนะคะเราก็จะชอบเหมือนงวดที่แล้วเลขสามนี่มาทุกสูตรเลยนะคะอ่ามาทุกสูตรเลยอาจารย์ก็เลยชอบเป็นเลขสามไปอ่าแล้วก็ชอบตัววิ่งที่เป็นเลขหกนะคะวิ่งเลขเก้าก็มีใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็ยังหลุดได้นะเห็นไหมคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะเลขเก้าก็มีแต่อาจารย์ไม่ชอบอยู่แล้วนะคะสำหรับงวดที่แล้วเลขเก้า จะชอบเลขหกมากกว่านะคะหกก็เป็นตัวดับเหมือนกันนะคะแต่คิดว่าดับอาจจะหลุดได้นะคะ ดับก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นดับของสายแข็งอาจารย์ก็นิยมชมชอบเขาอยู่นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้เรามาใช้มาดูงวดที่หกเลยนะคะสูตร A นะคะเราก็ใช้หลักพันก็เป็นเลขเก้านะคะ เก้าเราก็คูณกับสองเป็นสิบแปดนะคะเก้า สองเป็นสิบแปดตัวแรกบวกกับหน่วยบนที่เป็นเลขสอง สองคูณกับสองเป็นสี่นะคะบวกหน่วยล่างนะคะคือเป็นเลขสามนี่แหละตัวนี้เลยนะคะแล้วก็บวกกับแปดคงที่ แปดกับสี่นี่ก็เป็นสิบสอง สองบวกกับสาม ก็เป็นห้า ห้าบวกกับแปดคงที่ก็เป็นสิบสามอ่าหลักสามบวกห้าก็เป็นแปดคู่กันอยู่แล้วนะคะ ตัวเก่านี้จะมาติดมาอีกหนึ่งตัวไหมไม่ว่าจะเป็นแปดหรือว่าเป็นสามนะคะดูก่อนนะคะเพราะมันได้ตัวนี้นะคะสามกับห้า ต่อมาสูตร B นะคะท่านผู้ชม สูตร B จะใช้หลักแสนนะคะ หลักแสนนี่ก็คือเลขเก้า เก้าคูณกับสองก่อนนะคะเป็นสิบแปดแล้วก็เอามาตั้งเลยนะคะเลขแปดมาตั้งบวกกับหมื่นนะคะที่เป็นเลขสอง แล้วก็บวกกับพันนะคะที่เป็นเลขเก้าอ่ะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเลขเก้านะคะ พันที่เป็นเลขเก้า บวกหน่วยล่างอ่ะล่างที่เป็นเลขสอง อ่าไม่ใช่ ล่างเลขสามนะคะท่านผู้ชม เลขสองนะมันเป็นหน่วยบนนะ หน่วยล่างเลขสาม สามเราเอามาคูณกับสองก่อนนะคะสามสองเป็นหก นะแล้วเราก็บวกกับสี่ซึ่งเป็นสี่คงที่นะคะเอามาบวกกันเลยนะคะ บวกกัน แปดกับสองก็เป็นสิบบวกกับเก้าก็เป็นสิบเก้า อ่า เก้าบวกกับหกตัวนี้ก็เป็นสิบห้า ห้าบวกสี่ก็เป็นกลับมาเป็นเก้าอีกนะคะ เก้าเราก็บวกกับ ห้านะคะซึ่งเป็นเลขคงที่ เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่ก็ใส่เลขสี่ไว้นะคะก็เป็นคู่ตัวแทนกันเนี่ยนะคะสามแปดเก้าสี่เนี่ยเราก็จับเป็นสามเก้า สามสี่ แปดเก้าแล้วก็แปดสี่นะคะก็ได้สี่ชุดนี้นะคะก็รอผลนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะสี่ชุดนี้จะไปต่อไหมนะคะ อ่าสำหรับถ้าเป็นสูตรเด่นแบบยอดนิยมนะคะท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีนะคะ ว่ามันได้เลขอะไรบ้างนะคะลองมาจับดูนะคะมันก็จะถ้าในสี่ตัวนี้นะคะก็จะติดมาสองชุดนี้นะคะ เด่นยอดนิยมก็หลุดได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าหลุดไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันกำลังมันเดินดีอยู่เราก็ใช้ยังใช้ไปจนกว่าเออเขาจะหลุดนะคะอาจจะเพิ่มบ้างลดบ้าง เป็นเรื่องของใจของท่านผู้ชมนะคะอาจจะชอบแบบไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเออเรายังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเราจะเลือกตัวไหนดีนะคะแต้มก็ยังไม่ได้เรียนเลยแต้มก็เข้าอยู่ตามปกตินะคะตัวฟันที่อาจารย์ฟันให้แต้มมีทั้งหมดสี่ตัวนั้นก็เข้านะคะ เออเข้าเป็นแต้มหนึ่งนะคะนะแปดกับสามนี่เป็นสิบเอ็ดนะก็เข้าอยู่นะคะใครที่ชอบแต้มก็ จะทราบดีนะคะว่าแต้มเราเดินต่อไปนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่คู่นี้ก่อนนะคะก็คือสามเก้า กลับตัวด้วยนะคะสามเก้าเก้าสาม สามสี่สี่สาม แปดเก้าเก้าแปดแล้วก็แปดสี่สี่แปดนี่นะคะ จะติดมาสองชุดนี้แหละค่ะนะสองชุดนี้ถ้าเป็นสองชุดนี้เราก็ เอ่อหมายตาไว้ก่อนเลยก็คือตัวตัวนี้นะคะที่อาจารย์ คิดว่า มันน่าจะมาง่ายกว่าเลขเอ่อแปดสี่สี่แปดนี่นะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม เรียนรู้ไปก่อนเลยนะคะ คิดแล้วก็นั่งนึกเสียดายนะคะท่านผู้ชมตรงๆเลยนะแต่โอเคเราอาจารย์ก็ไม่ได้ ไม่ได้จัดตัวนี้เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็จัดไปเป็นหกสามสามหกเลยนะคะ เต็ม steam เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่เลขเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากนะคะเป็นสูตรสี่ชุดล่างนะคะไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะแต่เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ